One pride, one team, one family. Yes, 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 yes. มาอยู่จุดสุดท้ายนะฮะของเหวนะครับ นี่ก็คือหุบเขา เสือกระโจนนะครับแต่ด้านล่างนี่ก็จะเป็นกระจกนะครับ แล้วก็เสียงน้ำเนี่ยตก แรงเลยนะฮะคลื่น บรรยากาศดีสุดๆนะครับ บอกก่อน นะครับ ไม่เหมือนกับชมวิดีโอนะครับ ของจริงเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครชอบเล่นล่องแก่งนะครับอันนี้คือท้าทายมากๆยอดเยี่ยมเลยครับขอบคุณบริษัทไทยอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยครับ
ครับทุกท่านขณะนี้ผมและคณะนักธุรกิจจากบริษัท Pride International ประเทศไทยนะครับเรามายืนอยู่ที่ เทือกเขาหิมะมังกรหยก เมืองลี่เจียงมณฑลยูนานที่ความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 3,200 เมตรด้วยกันนะครับซึ่ง โอ้โหทุกท่านลองชมสิครับบรรยากาศว้าวสวยงามมากๆเลยนะครับ โอบล้อมไปด้วยเทือกเขาภูเขานะครับต้นไม้แล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมในคณะท่องเที่ยวของจาก Pride International ประเทศไทยด้วยกันนะครับวันนี้เรามาที่จีนนะครับ5 วัน 4 คืนแต่สำหรับครั้งหน้าเนี่ยอดใจอยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสไปร่วม คณะนะครับ กับบริษัท Pride ในต่างประเทศทุกครั้งนะครับแต่สำหรับครั้งหน้าเรามีทริปพิเศษนะครับเราเที่ยวในประเทศที่หัวหินนะครับและเราพบกันที่หัวหินโชคดีสวัสดีครับ